ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่ต้องการรับรายการพิเศษนะครับจะเป็นรายการ3แถม1 5แถม1 10แถม1หรือ10แถม2อันนั้นเป็นส่วนของซื้อผลิตภัณฑ์แถมผลิตภัณฑ์นอกจากนี้บริษัทต่างๆก็มาจัดรายการนำเอาสิ่งที่เป็น ส่วนของรายการแจกแถมอีกส่วนหนึ่งจากบริษัทต่างๆที่มาร่วมในงานเกือบ30บริษัท และก็ในส่วนของร้านชัยพฤกษ์เองโดยเฉพาะในส่วนของชัยพฤกษ์เกษตร Drive to และชัยพฤกษ์อโกรเทคถุงก็จะมีรางวัลใหญ่ที่จะมอบให้กับพี่น้องเกษตรกรคือเป็นรายการสินค้าดีมีคุณภาพมีรายการพิเศษมากมายลดแลกแจกแถมแล้วก็ยังมีรางวัลใหญ่ให้กับพี่น้องเกษตรกรผมเรียนตรงนี้นะครับว่าในเดือนมิถุนายนนี้ในวันพุธที่12และวันพฤหัสที่13มิถุนายนเราพบกับงานขายของชัยพฤกษ์เกษตร Drive to จากนั้นก็จะไปเป็น ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงในงานชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงเฟสติวัลในส่วนของวันครับเป็นวันอังคารที่18และพุธ19มิถุนายนทั้งสองสาขานี้ก็ จะเป็นการจัดงานใหญ่ก็เรียนเชิญนะครับพี่น้องเกษตรกรและผมเองนั้นก็จะไปประจำในทุกสาขา ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรเขตพื้นที่โป่งน้ำร้อนทับไซก็มีกำหนดไว้ในเดือนกรกฎาคมแต่ว่าในเวลานี้เนี่ยในหลายๆสาขาไม่ว่าจะเป็นหน้าวัดเขตจะเป็นในส่วนของชัยพฤกษ์ตรีรัตน์หรือ ในส่วนของชัยพฤกษ์ทับไซ ยังคงมีรายการพิเศษตลอดเดือนไปรับรายการตรงนี้กันได้ครับนี่คือ การจัดงานขายในเดือนมิถุนายนนี้ ในส่วนของสาขาที่ได้ไม่จัดงานในเดือนนี้นะครับก็จะมีในส่วนของหน้าวัดเขตนามบุญยรามชัยพฤกษ์ตรีรัตน์หรือแม้แต่ในส่วนของชัยพฤกษ์ทับไซก็จะมีรายการพิเศษตลอดเดือนก็เรียกว่าตลอดเดือนมิถุนายนนี้พี่น้องเกษตรกรที่ไม่ต้องการเดินทางไกลและท่านก็ต้องการความสะดวกก็สามารถรับรายการพิเศษได้เช่นเดียวกัน ในสาขาที่ได้ไม่ได้จัดงานครับ ก่อนที่จะไปติดตามฟังสาระข่าวสารต่างๆครับฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับช่วงนี้ฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราก่อนนะครับ
โทนิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิก บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆสู่เกษตรกร โทนิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงานส่งเสริมการสร้างรากกระตุ้นการแตกใบและดอกส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวนใช้อะโทนิก บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆสู่เกษตรกร
ปัจจุบันการผลิตพืชผลทางการเกษตรต้องประสบกับปัญหาความเสียหายอย่างมาก ดังนั้นแนวทางหนึ่งที่ใช้ในการแก้ปัญหา คือเกษตรกรต้องเพิ่มปริมาณน้ำหนักต่อต้นหรือต่อไร่ และเพิ่มมูลค่าสินค้าของผลผลิตห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ได้นำเข้าอาหารเสริม TK5 เป็นอาหารเสริมที่ใช้เพิ่มน้ำหนักและคุณภาพ รวมถึงป้องกันผลแตกผลร่วง
ซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียว คือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัดที่
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ในทุกวันพุธ เพื่อเศรษฐกิจของเราก็เป็นในส่วนของมังคุด ประเด็นของมังคุดนั้นก็มาจากคำถามจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมังคุดนะครับว่าหมอทุเรียนตอนนี้มังคุดเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วจะกระตุ้นใบได้แล้วหรือยังถ้าเราจะกระตุ้นหรือเราจะดึงใบอ่อนเนี่ยเราควรจะปฏิบัติอย่างไร ก่อนอื่นที่เราจะฟังคำตอบนะครับเราต้องเข้าใจในเรื่องของ พฤติกรรมการเจริญเติบโตของมังคุดเราต้องเข้าใจในเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศและเราก็ต้องเข้าใจในเรื่องของ กระบวนการหรือเทคนิคในการใช้ปัจจัย คำตอบแรกที่ผมอยากจะตอบ ในประเด็นคำถามคือ หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตมังคุดแล้วเราจะดึงใบอ่อนเลยหรือไม่คำตอบคือยังไม่ใช่ครับ ถามว่าทำไมถึงไม่ใช่ ก็ด้วยเหตุที่เป็นหลักการสำคัญเราต้องเข้าใจนะครับว่ามังคุดนั้น หรือพืชหรือไม้ผลทุกชนิดหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จเนี่ย เขาจะใช้พลังงานส่วนที่มีอยู่ในต้น ใช้ไปกับการเจริญเติบโตของผลและเมื่อเราเก็บผลของผลไม้ออกในสภาพต้นเขาก็จะขาดแคลนพลังงาน ในกรณีที่มังคุดดกจะไม่มีการแตกใบอ่อน ในกรณีต่อมาถ้า กรณีของการที่เขามีความสมบูรณ์มีผลผลิตไม่มากการเจริญเติบโตเขาจะเป็นปกติ นั่นหมายความว่าในช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะพบเห็นการแตกใบอ่อนใต้เดือน กุมภามีนานะครับหรืออาจจะเป็นเดือนพฤษภาหรือมิถุนาตามสภาพในแต่ละพื้นที่ เราต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งนะครับว่า กรณีของ คำตอบนี้มาจากเหตุผลสำคัญคือ สภาพต้นเขาเพิ่งใช้พลังงานไปกับเกี่ยวผลผลิตเขาจะต้องซ่อมแซมตัวเอง การซ่อมแซมตัวเองนั้นต้องใช้ระยะเวลาหนึ่ง ในส่วนที่สองด้วยเหตุผลก็คือ เราต้องเข้าใจพฤติกรรมการแตกใบอ่อนของมังคุดว่า ปัจจัยคืออากาศครับ เราทราบดีว่าดินน้ำอาหารอากาศและธาตุ มันจะเป็นปัจจัยหลักที่จะทำให้มังคุดแตกใบอ่อนได้ดีแตกใบอ่อนได้ง่ายแตกใบอ่อนได้เร็วคือสภาพดินต้องมีอากาศนั่นหมายความว่าจะมีฝนทิ้งช่วง ตอนนี้ก็ยังมีฝนทิ้งช่วงประการที่2ต้องมีความชื้น นะครับประการที่3ต้องมีแสงแดดที่เข้มและมีแสงแดดที่ยาวนาน เพราะฉะนั้นในช่วงนี้จึงตอบตรงไปตรงมาว่าไม่ใช่เป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เพราะฝนยังตกชุกอยู่ดินเปียกดินแฉะในดินไม่มีอากาศ ถามว่าแล้วเมื่อไหร่ล่ะจะเป็นเวลาที่เหมาะสม นั่นก็คือในช่วงของเดือนมิถุนาปลาย และเดือนกรกฎาต้นจะเป็นช่วงที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นเราจำได้นะครับว่าเราจะทำการชักนำหรือดึงใบอ่อนของมังคุดในช่วงของเดือนมิถุนาปลายและเดือนกรกฎาเพราะเหตุผลก็คือมีสภาวะอากาศที่เอื้ออำนวย สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะอธิบายต่อก็คือว่าถ้าเราไปติดตามดูพยากรณ์อากาศการคาดหมายลักษณะอากาศจากนักวิชาการจากผู้เชี่ยวชาญจะบอกว่า ในช่วงของกลางมิถุนา อาจจะ หรือ ปลายมิถุนาอาจจะมีสภาวะฝนทิ้งช่วง แล้วก็จะไปจนถึงกลางเดือนกรกฎาคม แต่พอจากกลางเดือนกรกฎาคมไปแล้วฝนจะตกชุกตกต่อเนื่องตกยาวนานซึ่งตรงนั้นโอกาสของการแตกใบอ่อนของมังคุดจะไม่เกิดขึ้น เราจำได้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าฝนตกฟ้าปิดดินแฉะมังคุดจะไม่แตกใบอ่อน นี่คือคำตอบที่สองว่าแล้วเมื่อไหร่ที่เราควรจะทำ ก็คือช่วง กลางเดือนมิถุนาเราก็ต้องเตรียมการและเราก็ไปดึงในช่วงปลายมิถุนาหรือต้นกรกฎาซึ่งเทคนิคการจัดการตรงนี้เราก็ต้องเข้าใจว่า เราจะต้องปล่อยให้มังคุดนั้นได้รับผลกระทบจากฝนทิ้งช่วงและแสงแดดเข้มที่เข้มเนี่ยหมายถึงแสงแดดมีความเข้มสูงแล้วก็มีความยาวนาน6 โมงเช้า6 โมงเย็นยังมีแสงแดดอยู่ นี่คือสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะครับก็ต้องย้ำกันตรงนี้ แต่ในส่วนของสิ่งที่เป็นเทคนิคการจัดการก็คือว่าอ้าวแล้วถ้าเรา จะทำการ จัดการ มังคุดมันจะแตกดีไหม เราก็ต้องย้อนกลับมาครับว่าถ้าวันนี้มังคุดของพี่น้องเกษตรกรในสวนเนี่ยเราแบ่งออกเป็น3ส่วน ส่วนหนึ่งแตกใบอ่อนมาแล้วตั้งแต่ ช่วง หลังออกดอก หลังออกดอกเมื่อไหร่ก็จะอยู่ในเดือน มกราคมหรือเดือนกุมภาพันธ์ ให้นับอายุครับนับเดือน มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา จะมีรอบการแตกใบอ่อนเมื่อผ่าน6เดือนไปแล้วเขาจะแตกใบอ่อนได้ในเดือนกรกฎาคม นี่คือตรงรอบ แต่ว่าถ้าหากว่าในกรณีของมังคุดในแปลงในสวนเนี่ยที่แตกใบอ่อนในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับคือเดือน พฤษภาหรือมิถุนา รอบของใบอายุยังไม่ได้ มังคุดเหล่านี้จะไม่มีการแตกใบอ่อนนะครับ ถึงเราจะดำเนินการไปก็ไม่แตกใบอ่อนเพราะฉะนั้น เราก็จะไม่ประสบความสำเร็จในมังคุดชุดนี้ ถามว่าเอาแล้วมังคุดชุดนี้จะไปแตกใบอ่อนได้เมื่อไหร่ เมื่อครบรอบ6เดือนครับ6เดือนก็เท่ากับว่าเดือน พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตรงกับฤดูกาลธรรมชาติของภาคตะวันออกเราก็คือเดือนตุลาคม เราจำกันได้นะครับว่าเดือนตุลาคมเป็นเดือนแห่งการแตกใบอ่อนของมังคุดในรุ่นธรรมชาติ นี่คือวงรอบของเขา ถ้าอย่างนั้น กรณีของการบริหารจัดการภายในสวนเนี่ยเราทำเหมือนกันหมดไหมหรือเราต้องแยกทำเป็นตัวตัวเป็นพืช หมายความว่าแต่ละสภาพใบไปมันเป็นเรื่องยากครับ คือถ้าเป็นงานศึกษาวิจัยในอดีตเนี่ยผมจะเป็นผู้ที่ทำการศึกษาในแปลงพัฒนาระบบการผลิตมังคุดของเจียไตที่แปลงคุณต้อยติ่ง เราจะแยกต้นโดยทำเครื่องหมายเชือกสีขาวเชือกสีเขียวและก็เชือกสีแดง เพื่อให้งานของเรานั้นทำงานได้อย่างตรงหลักการ วิจัยก็คือ กรณีถ้าเป็นมังคุด ที่พร้อม คือแตกใบอ่อนมานานแล้ว ก็จะเป็นเชือกสีขาว มังคุดที่เพิ่งแตกใบอ่อนก็จะเป็นเชือกสีเขียวมังคุด จะเป็นเชือกสีแดงก็แล้วแต่แยกกันประเภทไปแต่ในทางกลับกันครับในเชิงปฏิบัติเนี่ยเราคงไม่ได้ให้พี่น้องเกษตรกรไปนั่งทำเหมือนนักวิชาการนะครับ เราก็คงจะให้ท่านปฏิบัติการทั้งแปลง ในการปฏิบัติการทั้งแปลงนี้ มันก็จะเป็นคำตอบว่าต้นที่พร้อมเขาก็จะแตกต้นไม่พร้อมก็ถือว่าเป็นการบำรุง ต้นที่ไม่พร้อมเขาก็ยังไม่แตกก็ไม่เป็นไร นะครับแต่การจัดการของเรานั้นจะง่ายขึ้น ทีนี้เราก็ต้องมาดูองค์ประกอบสำคัญ ผมย้ำนะครับว่าองค์ประกอบสำคัญที่พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจคืออายุของใบสภาพอากาศที่แสงแดดที่เข้มฝนทิ้งช่วงแสงแดดยาวนาน และก็ปัจจัย ทีนี้เรามาดูครับองค์ประกอบสำคัญในการเติมความสมบูรณ์ มีคำถามที่น่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่งว่าอ้าวหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตมังคุดเสร็จเนี่ยปกติแล้วเขาต้องตัดแต่งกิ่ง ถูกต้องครับท่านตัดแต่งกิ่งได้ ถ้าท่านอยากจะตัดก็ต้องตัดในช่วงนี้ เป็นเวลาที่อยู่ในช่วงฤดูฝน การตัดแต่งกิ่งของเราสามารถทำได้ แต่ถ้าผ่านฤดูฝนไปแล้วไปสู่ปลายฤดูฝนคือเดือน ตุลา กันยา ตุลา เราจะไม่สามารถตัดแต่งได้ เพราะอะไรเพราะว่าเราตัดแต่งในช่วงนั้นมังคุดของเราจะได้ผลรับผลกระทบจากความหนาวเย็นความร้อนความแห้งแล้งมันจะเกิดความเสียหายคือเปลือกแตกต้นทรุดโทรมยอดแห้งจะเกิดขึ้นทันทีเพราะฉะนั้น กรณีที่ท่านจะตัดแต่งกิ่ง ในเวลานี้ท่านทำได้เลยครับ แต่ให้เข้าใจว่าการตัดแต่งกิ่งนั้นมันเป็นเทคนิค การตัดแต่งมีส่วนไปกระตุ้นการแตกใบอ่อนไหมถูกต้องนั่นคือหลักการที่1ในหลักการที่2การเพิดโคนการเปิดโคนการคาดโคนการจัดการบริเวณโคนให้โปร่ง มีส่วนสำคัญในการกระตุ้นหรือชักนำให้มังคุดแตกใบอ่อนหรือไม่ถูกต้องครับ ถ้าหากว่าโคนต้นของทุเรียนเต็มไปด้วยใบเป็นไปด้วยความทึบเต็มไปด้วยความชื้นเต็มไปด้วยร่มเงา การแตกใบอ่อนจะยาก แต่ถ้าโคนโปร่งโคนโล่งอากาศถ่ายเท มีอากาศถ่ายเทเข้าไปดินแห้งดินไป มีอากาศลงไปในดินได้มากเขาจะแตกใบอ่อนได้เร็วดังนั้นแต่งกิ่งเปิดโคนทำได้เลยในเวลานี้ หลังจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการต่อคือเราไม่ใช่ไปใช้ปัจจัยดึงใบมังคุดนะครับเราต้องรอ แต่สิ่งที่เราต้องทำในช่วงนี้ก่อนการใช้สารไปดึงใบอ่อนท่านจะต้องปูพื้นฐานทางระบบราก คำว่าการปูพื้นฐานทางระบบรากก็คือการเติมในส่วนของธาตุอาหารเพื่อให้มังคุดนำเอาธาตุอาหารเหล่านี้ไปซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอ การเปิดโคนคาดโคนใส่ปุ๋ยท่านจะใส่ในส่วนของปุ๋ยยูเรีย 4600 หรือจะร่วมกับในส่วนของปุ๋ยสูตรเสมอ จะเป็น ในส่วนของปุ๋ยที่อยู่ในรายการของเราก็จะมีทั้งปุ๋ยกระต่ายนะครับปุ๋ยเรือใบไข่มุกปุ๋ย ฟูจิเทค ปุ๋ยคนเขียว และก็ปุ๋ยบราวคอน เลือกเอาครับสูตรที่เป็นตัวหน้าสูง หรือสูตรเสมอบวกยูเรียหรือเราจะใส่ 1500 ก็ได้เพิ่มเข้าไปอีก นั่นคือการจะต้องดำเนินการเติมความสมบูรณ์ลงไปในดินก่อน แต่ในส่วนของกรณีการไปเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบราก มีคำถามน่าสนใจครับระหว่างการลาดทางดินกับการใส่ปุ๋ยเนี่ยควรทำอันไหนก่อน คำตอบคือเราจะต้องราดทางดินก่อน TK พัด ยูเรีย1กิโล TK พัด1ลิตร TK ซอย1 TK ซอย2แล้วก็เซอร์คอน เราก็จะราดทางดินถ้าท่านไม่เลือกในสูตรนี้ท่านก็ไปเลือก humic acid fulvic acid สามารถที่จะปูฐานลงไป แล้วก็เติมปุ๋ยลงไป ปล่อยตรงนี้ไว้ในราวประมาณ 10-15 วัน หลังจากนั้น พอเราเริ่มพบนะครับว่าเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วง แสงแดดยาวนานมีความเข้มของแสงแดดสูงไอ้คำว่ายาวนานเนี่ยคือ6 โมงเช้าก็สว่าง6 โมงเย็นยังสว่างครับ ตรงจุดนี้ง่ายๆคำว่าเข้มก็คือแสงแดดค่อนข้างจะจัดในช่วงตลอดทั้งวัน เราจะปล่อยให้มังคุดได้รับผลกระทบตรงนี้ไปประมาณสัก1 สัปดาห์ หลังจากนั้นเราก็จะทำการ หว่านด้วยปุ๋ยยูเรีย 4600 อัตราจะเป็นครึ่งกิโล1 กิโลก็แล้วแต่ขนาดทรงพุ่ม เมื่อเราหว่านปุ๋ยยูเรียลงไปแล้วเราต้องให้น้ำนะครับ ถ้าฝนตกเราก็ไม่ต้องให้ เมื่อหลังจากเราหว่านยูเรียไปแล้ว เท่ากับว่าเราก็จะปล่อยให้ยูเรียนั้นทำงานอยู่ประมาณสักพักหนึ่งประมาณ7วัน สรุป ตรงนี้เนี่ยเป็นการ กระตุ้นละ การหว่านยูเรียการให้น้ำ เป็นการกระตุกหรือเป็นการกระตุ้นให้เกิดการแตกใบอ่อน หลังจากที่เราดำเนินการไปแล้ว 5-7 วัน หรือ 10 วันก็แล้วแต่ครับพี่น้องเกษตรกรเราจะเริ่มขึ้นไปสู่ทางใบแล้ว ในด้านของทางใบนั้นสูตรสำเร็จในเดือนกรกฎาคม เราจะใช้ไทโอยูเรีย การใช้สารในกลุ่มไทโอยูเรียเขาเรียกว่า Plant Growth Regulator คือสาร PGR อัตราที่ใช้ต่ำสุดก็คือ350กรัมต่อน้ำ200ลิตรสูงสุดไม่เกิน500กรัมต่อน้ำ200ลิตร อันนี้คือสารที่จะไปกระตุ้นใช้ร่วมกับอะไร ท่านอาจจะใช้ร่วมกับปุ๋ยยูเรียก็ได้นะครับ4600ร่วมเข้าไป ประเด็นต่อมาแล้วปัจจัยตัวอื่นหรือสารสกัดจากสาหร่ายเป็นสาหร่ายเดียวๆนะครับสาหร่ายอันก้าสาหร่ายอันเจดินสาหร่ายต่างๆตัวถัดมาก็คือธาตุสังกะสี สังกะสีก็จะเป็นส่วนในการไปกระตุ้นหรือการเพิ่มการแตกใบอ่อน ทีนี้ประเด็นนั้น พี่น้องเกษตรกรอาจจะกังวลในเรื่องของ ไทโอยูเรีย ตัวที่จะไปช่วยให้ไทโอยูเรียทำงานมีประสิทธิภาพและไม่มีความเป็นพิษก็คืออะโทนิก เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้อะโทนิกที่100 ซีซี นี่คือปัจจัยที่เราจะดำเนินการพ่นไปที่ใบ เน้นกันไปตั้งแต่ใต้ใบคือภายในและภายนอก หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยให้ระยะเวลาผ่านไป1สัปดาห์จนกระทั่งพอครบ 7-10 วัน เราก็จะมีการให้น้ำถ้าฝนยังไม่ตกแต่ถ้าฝนตกก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ถือเป็นเรื่องดีเราก็จะดำเนินการพ่นซ้ำครั้งที่2หมายความว่าสารไทโอยูเรียเนี่ยจะพ่น2ครั้งห่างกัน10วัน หลังจากพ่นครั้งที่2ไปแล้ว10วันเราก็จะเริ่มพบเห็นการแตกใบอ่อน เมื่อแตกใบอ่อนเราก็จะทำเครื่องหมายไว้ในส่วนของต้นเหล่านั้นแต่จะมีต้นที่แตกและไม่แตก ถ้าต้นที่แตกเราก็จะบำรุงต่อไปส่วนต้นที่ไม่แตกล่ะ ก็จะเป็นคำถามพี่น้องเกษตรกร พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับว่าหลังจากที่เราพ่นไทโอยูเรียครั้งที่2แล้วเราก็ต้องเว้นไว้ดูผล10วัน เมื่อ10วันยังไม่แตกเราก็ต้องเว้นไปอีกครับ ดูอาการต่อไปอีกนั่นหมายความว่า ในเดือนกรกฎาเราพ่นต้นเดือนปลายกรกฎา เราก็ยังไม่ดำเนินการต่อในครั้งที่2 หรือครั้งที่2ปลายกรกฎาเราก็จะไปดูว่ามังคุดมีโอกาสที่จะแตกใบอ่อนอยู่ในเดือนสิงหาอีก1รุ่นใบ ซึ่งเป็นผลจากการทำงานของเราในเดือนกรกฎาและเขามาแตกใบอ่อนในเดือนสิงหา เราก็จะแยกต้นเหล่านี้ให้เป็นเครื่องหมายไว้อีกว่ามังคุดอันนี้แตกใบอ่อนในเดือนกรกฎามังคุดวันนี้แตกใบอ่อนในเดือนสิงหา ถ้ามีต้นที่ไม่แตกล่ะเราก็จะปล่อยเข้าไป ไปจนถึงเดือนไหนเดือนตุลาคม พี่น้องเกษตรกรครับในเดือนตุลาคมเนี่ย เราจะไม่ดำเนินการอะไรนะครับ ผมย้ำว่า ในเดือนตุลาคม สมมุติว่าเรามีมังคุดอยู่100ต้น มังคุดแตกใบอ่อนไปแล้วในรุ่นของการดึงไทโอยูเรียเนี่ยประมาณ30ต้น30ต้นหรือ 30% แล้วก็มาแตกใบอ่อนอยู่ในเดือนสิงหาอีก 20% รวมแล้วเป็น 50% มันจะมีมังคุดที่ไม่แตกใบอ่อนอยู่อีก 50% คือไม่ยอมแตก พ่นไทโอยูเรียแล้วก็ไม่แตก เราจะทำอย่างไร เราก็จะเริ่มเข้าสู่สูตรที่2ในเดือนสิงหาคม ในเดือนสิงหาคมเมื่อต้นที่ไม่แตก เราก็จะเปลี่ยนแผน โดยการที่เดือนสิงหา มีการแตกใบอ่อน ในกลุ่ม 20% ที่เหลือเราก็จะทำเครื่องหมายไว้หรือไม่ทำก็แล้วแต่เพราะพี่น้องเกษตรกรดูออกอยู่แล้ว เราก็จะเปลี่ยนสูตรครับเปลี่ยนสูตรการพ่นทางใบ มาเป็นการใช้สารสกัดจากสาหร่ายการใช้ยูเรียการใช้ธาตุสังกะสีการใช้อะโทนิก พ่น2ครั้งเช่นเดียวกัน ในเดือนสิงหาคม ถามว่ายูเรียต้องหว่านไหมหว่านครับ เท่ากับว่าเราเริ่มในขั้นตอนต่อมาก็คือหว่านยูเรียหลังจากนั้นถ้าฝนตกก็ไม่ต้องให้น้ำเพราะเดือนสิงหาฝนชุกแล้วเราก็ไปดึงทางใบอีก2ครั้งห่างกัน10วันเหมือนกัน เท่ากับว่า สิงหา เขาจะแตกใบอ่อนในเดือน ไหนก็คือ กันยาปลายหรือตุลาคม เท่ากับว่ามังคุด ในการทำในระยะนี้เนี่ยอาจจะแตกใบอ่อนที่เดือนกันยาหรือเดือนตุลาคม สิ่งที่จะเป็นตัวพิสูจน์ในกรณีมังคุดอีก50ต้นที่ไม่แตกใบอ่อน เราก็จะเห็นภาพนะครับว่า ในเดือนตุลาคมของทุกปีเนี่ยผมจะมีคำแนะนำพี่น้องเกษตรกรว่าให้หยุดการใช้ปัจจัยให้หยุดการจัดการทั้งหมดเลย การป้องกันการแตกใบอ่อนตรงนี้จะทำให้มังคุดออกดอกได้ ในเดือนพฤศจิกายนแต่จะต้องเป็นต้นที่มีความสมบูรณ์มีใบสมบูรณ์มีความหนาแน่นเท่านั้น ก็อยู่ภายใต้เงื่อนไขตรงนี้ครับเหลือไปดูเวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขกันทุกๆท่านสวัสดีครับ